สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เพิ่งมานำเสนอสายบัวนรกแตกนะคะ ไม่รู้ว่าจะนรกหรือสวรรค์นะคะ มารับชมด้วยกันค่ะ ก็จะมี เอ่อ ตำสายบัวนรกแตกก็คือเผ็ด เครื่องครบครันนะคะ ไม่รู้ว่าจะนรกหรือสวรรค์นะคะ คือแบบเครื่องครบครันมากๆ ทานแล้วต้องขึ้นสวรรค์แน่ๆเลยค่ะ อาหารโปรดของใครหลายคนค่ะ แล้วก็รวมทั้งผึ้งด้วยนะคะ อย่าให้ได้ตำ ถ้าตำแล้วเด็ดเผ็ดมันเครื่องครบอร่อยแซ่บเบอร์ค่ะ ใครที่เข้ามารับชมก็ก่อนอื่นก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผึ้งด้วยนะคะ มาชมวัตถุดิบพร้อมๆกันนะคะ ว่าผึ้งมีอะไรมั่งนะคะ ในถาดเลยค่ะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะ ผึ้งก็จะใส่ลิงก์ไว้ข้างๆให้นะคะ ว่าของผึ้งมีวัตถุดิบอะไรมั่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ข้างๆอะค่ะ หมึกกุ้งผึ้งก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะต้มน้ำเดือดๆไว้แล้วเราก็เอาไปลวกนะคะ ดับกลิ่นคาวของเขาค่ะ พอหมึกเราลวกเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องนะคะ มาหั่นหมูยอหั่นมะเขือเทศ ซอยข้าวโพดนะคะ เตรียมเครื่องไว้ตำของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องของเราครบครันค่ะ มีสายบัว มีกุ้ง มีหมึกลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวโพด ต่างๆนานาที่อยู่ในถาดนะคะ เตรียมเครื่องครันไว้เสร็จหมดแล้วนะคะ กุ้งของเราก็สดๆสวยๆ ปลาหมึกด้วยค่ะ แล้วก็มีหมูยอนะคะ หมูยอเพิ่งไม่ลวกนะคะ หั่นสดๆเลยค่ะ มีมะนงมะนาวนะคะ หอมใบล่งใบเลื่อย เตรียมไว้ครบครันแล้วนะคะ มาค่ะ มาตำพร้อมๆกันจ้า แซ่บๆนะจ๊ะ พริกกระเทียมเราตำละเอียดแล้ว แล้วก็ปรุงตาม ผึ้งเลยนะคะ ใส่มะนาวไปนะคะ สามซีกค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะ เค็มนิดนึงคือปลาร้านะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เพิ่งใช้ ใช้น้ำตาลปี๊บเขาจะหอมค่ะ น้ำปลานะคะ เล็กน้อย ชูรสนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ นัวๆจ้า ที่ขาดไม่ได้เลยปลาร้าแซ่บนัวค่ะ เน้นๆเลยนะคะ น้ำปลาร้าเข้มข้นค่ะ หอมเตะจมูกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้ เครื่องแน่นๆไปเลยนะคะตำวันนี้ พอตำได้ที่แล้วเราก็ใส่สายบัวก่อนนะคะ สายบัวก็ตำสองสามทีพอให้เขาแบบ บุบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูยอเลยนะคะ หมูยอหนึ่งแท่งใส่หมดเลยค่ะ หมึกกุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ก่อนนำไปลวกนะคะ ข้าวโพดค่ะ ไม่ตำแล้วนะคะ เอาสากกระเบือออกแล้วนะคะ จะใช้คนเอาค่ะ นี่นะคะ คนเลยค่ะ คนให้น้ำข้างล่างมันขึ้นมาให้เข้าให้คลุกเคล้าเข้ากันดีนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมใบเลื่อยลงไปเลยนะคะ หอมใบเลื่อยของเราล้างสะอาดดีแล้วนะคะ คนต่ออีกค่ะ ให้เข้า ถึงเนื้อถึงรส ที่อร่อยนะคะ หอมเตะจมูกเลยค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ ตอนนี้ แซ่บเวอร์ค่ะ แอบชิมไปแล้วค่ะเมื่อกี้ แอบชิมไปนิดนึงแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ พอดีไปตลาดมาค่ะ ได้ของมาเยอะแยะเลย ก็ต้องเลยต้องมารีบตำนะคะ ได้ของสดๆมาเลยมารีบ ตำให้ชมนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยค่ะ ชิมอีกรอบนึงค่ะ อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะ มีเบิ้ลค่ะ มีเบิ้ลค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ พอก่อนค่ะ พอก่อน เดี๋ยวเอาไปเทถาดได้แล้วนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ถาดเราก็ใช้ถาดเดิมนะคะ ที่เราเตรียมของไว้เมื่อกี้ค่ะ สีสันน่าทานมากไหมคะ มาค่ะ มาร่วมวงกับพึ่งค่ะ อร่อยเด็ดเผ็ดนะคะ สายบัวนรกแตกค่ะ แตกไม่แตกก็มาดูค่ะวันนี้แตกแน่ๆ คงจะขี้แตกด้วยแหละ ดูแล้ว ปลาหมึกนะคะ สดๆเลยค่ะ เด้งดึงดีค่ะ ข้าวโพด หมูยอ แซ่บๆ คำโตๆ ซดน้ำแซ่บๆ นัวๆ จ้า ชิมให้ชมเลยนะคะ อ้าม ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้พึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ